ครับวันนี้ก็มาพบกับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปั๊กก็จะมารีวิวนะครับเจ้าตัว Corolla Cross เบนซินนะครับสี Ceratite Grey นะครับ Ceratite Grey นะครับผมซึ่งตัวนี้ราคาอยู่ที่ 989,000 บาทนะครับตัวนี้ก็ ออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวบักจะพามาดูนะครับผม ก็ตอนนี้ก็จะบอกว่า สีนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับตัวนี้ อ่ะมาดูกันนะครับในส่วนของตัวเจ้าตัว Corolla Cross นะครับรุ่น 1.8 Sport ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องเบนซินนะครับผม ซึ่งเบนซินนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ 7 สปีดนะครับ CVTi นะครับผม 140 แรงม้านะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟหน้านะครับเป็นตัวนี้จะเป็นลูกแก้วเนาะ นะครับพร้อมกับ Daytime Running Light นะครับแต่จะเป็นไฟเนี่ยจะเป็นฮอลโลเจนก็คือเป็นไฟสีส้มนั่นเองนะครับ กระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตนะครับแผงรังผึ้งนะครับดีไซน์เฉพาะตัว Corolla Cross เลยนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะบอกว่า ไปที่ไหนก็ดูรู้เลยครับว่าเป็น Cross แน่นอนนะครับผม โอเคมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างนี้นะครับก็จะมากับล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ17นะครับยางขนาด215นะครับ R17 นะครับ60นะครับก็ใช้ความนุ่มนวลนะครับแล้วก็เกาะถนนที่ดีมากๆเลย ตัวแม็กก็จะบอกว่าเป็นแม็กพร้อมฝาครอบนะครับตัวนี้ก็เป็นดีไซน์ที่เขาเรียกว่าคลาสสิกนะครับแล้วก็ทนทานแข็งมากๆนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของคิ้วนะครับตรงซุ้มล้อนั่นเองนะครับก็จะมีทั้ง4ล้อเลยนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถด้วย กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับซึ่งกระจกมองข้างตัวนี้เนี่ยมันก็บอกว่าเป็นกระจกมองข้างที่มาพร้อมกับระบบพับเก็บอัตโนมัติด้วยเมื่อเราล็อกรถนะครับผม ก็ดีไซน์ก็สปอร์ตมากๆแล้วก็ใหญ่มากๆนะครับมองเห็นเนี่ยเรียกว่าชัดเจนเลยนะครับ ในส่วนของตัวกุญแจรถเนี่ยนะครับก็จะเป็นกุญแจแบบ smart key นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ครับกุญแจเป็นแบบนี้นะครับแบบ smart key ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับระบบ Smart Entry นะครับแล้วก็ Push Start ด้วย ตัวนี้ครับตัวนี้ก็จะใช้ในส่วนตัวการล็อกรถนะครับซึ่งใช้งานง่ายมากๆนะครับแค่แตะ นะครับ แล้วเรามีกุญแจที่ตัวนะครับแตะไปมันก็ล็อกแล้วปลดล็อกก็คือเรามีกุญแจที่ตัวใช่ไหมครับเราก็เอามือสอดเข้าไปที่ เบ้ามือจับ รถก็จะปลดล็อกให้แล้วแค่นี้เองครับง่ายมากมาดูอีกทีนึงนะครับ ล็อกครับแตะที่ตัว2ขีดตัวนี้แตะ ครับกระจกก็จะพับเสร็จ นะครับเมื่อมือสอดเข้าไปนะครับปลดล็อกนะครับดัง2ครั้งนะครับกระจกเข้าออกมานะครับก็สามารถปลดล็อกเข้าไปได้แล้ว นะครับผม จะบอกว่าสีนี้เนี่ยสวยมากๆนะครับผม Ceratite Grey นะครับไม่ต้องเพิ่มเงินด้วยนะครับสีนี้อ่ะมาดูน้ำมันเชื้อเพลิงกันบ้างนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็จะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเติมได้ต่ำสุดเลยคือ E85 นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าส่วนตัวบัคนะครับจะแนะนำให้เติมโซฮอล์95นะครับผม ส่วนตัวนะครับแต่ตัวนี้ก็รองรับ E85 ครับผม หากท่านใดนะครับชอบความประหยัดนะครับก็เติม E85 ได้นะครับเป็นทางเลือกให้ โอเคนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับผมให้ความสว่างในเวลากลางคืนมากๆนะครับแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยจะบอกว่าทรงกระจังทรงกันชนหลังเนี่ยนะครับดีไซน์สปอร์ตนะครับสีดำด้าน นะครับ โลโก้นะครับ Corolla Cross นะครับก็เป็นแบบโครเมียมด้วยนะครับกับโลโก้โตโยต้าเลย นะครับที่สำคัญคือนี่ครับ ครีบฉลามนะครับกับหลังคาแบบ catamaran นะครับคือมีร่องนะครับแล้วก็ครีบฉลามด้วยให้ความสปอร์ตนะครับส่วนหลังคาเนี่ยนะครับให้เรียกเรื่องของ aerodynamic นะครับ ให้การทรงตัวที่ดีขึ้นมาพร้อมกับไฟเบรก ดวงที่3ด้วยนะครับนี่ไฟเบรกดวงที่3นะครับผมก็ไม่ได้เปิดไว้เนาะ นะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับมาพร้อมกับนี่ครับ กล้องมองหลัง ขณะขับขี่นะครับเวลาถอยเนี่ยท่านผู้หญิงนะครับเวลาถอยเข้าที่มืดๆนะครับจะบอกว่ากล้องเนี่ยสำคัญมากๆนะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราถอยรถจอดได้อย่างง่ายดายเลยครับผม นี่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวไฟตัดหมอกหลังนะครับบางทีจะมีลูกค้าถามว่าตัวนี้คืออะไรนะครับคือตัวไฟตัดหมอกหลังนะครับซึ่งที่การปรับนะครับไฟหน้าจะมีตัวให้บิดเพื่อเปิดหรือปิดมันอยู่นะครับ สวยมากนะครับสำหรับตัว Corolla Cross นะครับ 1.8 Sport ตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากเพราะราคาเขาค่อนข้างที่จะเรียกว่า ไม่แพงเกินไปนะครับ989,000 บาทนะครับจะลดให้ลูกค้าซะแล้วนะครับผม มาดูด้านในกันบ้างดีไหมครับ พามาดูด้านในนะครับ เดี๋ยวนะครับนี่เปิดประตูง่ายมากนะครับแค่มีกุญแจรถอยู่ที่ตัวเรานะครับระบบ smart key ก็จะทำงานเลยนะครับผม นี่ครับมาดูด้านของตัวของ กระจก ด้านข้างก่อนนะครับที่ปรับกระจกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของปรับล็อกรถปลดล็อกรถนะครับตัวนี้ก็ปิดนะครับไม่ให้เขาเรียกว่า กระจกอีกด้านที่เหลืออีก3บานเนี่ยนะครับเฉพาะบานคนขับนะที่สามารถลงได้แต่อีก3บานเนี่ยเอาลงไม่ได้นะครับตัวนี้กดเพื่อใช้งานมันนะครับถัดไปนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะขออนุญาตซูมใกล้ๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับที่บอกก็คือกระจกเนี่ยพับ สามารถตั้งพับ แล้วก็ตั้ง auto ได้ แล้วก็ตั้งให้มันกางออกก็ได้เช่นกันนะครับผม ก็เขาเรียกว่ามาเต็มเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวทิศทางการปรับของกระจกนะครับ สมมุติว่าต้องการปรับไปทางซ้ายนะครับ เราก็หมุนไปทางซ้ายก่อน แล้วก็โยกแบบจอยสติ๊กเลยนะครับ ด้านขวาก็เช่นกันครับ หมุนแล้วก็โยกจอยสติ๊กเลยเช่นกัน นะครับผม โอเคครับ ซึ่งภายในของตัว Corolla Cross นะครับ ก็จะเป็นภายในดำนะครับกับตัวเจ้าตัวสปอร์ตตัวนี้นะครับ ก็จะมีภายในสีเดียวคือสีดำเลย แต่เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานโตโยต้าเลยนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยจะเป็นแบบมีรูระบายอากาศให้ด้วยนี่นะครับ ทั้งตัวส่วนสัมผัสตัวด้านที่ต้นขาก้นของเรานะครับ แล้วก็หลังของเราด้วย ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็เบาะหลังด้วย เดี๋ยวพาไปดูเบาะหลังกัน ภายในสีดำเนี่ยนะครับ ก็จะบอกว่าดูสปอร์ตนะครับทำความสะอาดง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ มาดูด้านในกันดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านล่าง เปิดฝาน้ำมันตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เปิดฝากระโปรงหน้านะครับ อยู่ด้านฝา คนขับนะครับ ส่วนตัวนี้คืออะไรจะมีลูกค้าถามมากๆเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นตัวปรับระดับของไฟหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งบางทีเราบรรทุกของหน้าเชิดนะครับ ไฟไปแทงตาคนอื่นสามารถจะปรับระดับนี้ได้นะครับมีทั้งหมด 5 ระดับ นะครับ โอเคนะครับ ช่องแอร์นะครับ ก็จะบอกว่าดีไซน์สปอร์ตมากๆภายในนะครับ ซึ่งจะบอกว่าโตโยต้าตอนนี้นะครับทำรถออกมาค่อนข้างที่จะเอาไปแนวยุโรปแล้วนะครับ รูปแบบ modern นะครับ มาเดี๋ยวไปนั่งข้างในกันดีกว่านะครับ ไปดูข้างในกัน ขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับ ตัวนี้นะครับก็ สตาร์ทรถง่ายมากๆเลยเพราะเป็นระบบ push start ด้วยนะครับ ก็คือแค่เราเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเราตัวนี้นะครับรถก็จะติดขึ้นมาแล้วนะครับผมดีไซน์ก็จะบอกว่าไฟหน้า ไม่ใช่ไฟหน้าสิ จอสินะครับ ตัวนี้เป็นจอขนาด 9 นิ้วนะครับ ก็จะบอกว่า ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยทักทำรีวิวไว้แล้วนะครับ ซึ่ง สวยงามนะครับ เหมือนกับทุกรุ่นเลยของตัว Corolla Cross ไม่ว่าจะเป็นรุ่นท็อปหรือรุ่นเริ่มต้นนะครับ ทาง Toyota ก็จัดจอขนาด 9 นิ้วให้ทุกรุ่นเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ มาดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ ที่พักแขนก่อนดีกว่าใกล้ๆเลยนะครับ ที่พักแขนนะครับ ที่พักแขนเนี่ยก็ด้านในนี้นะครับ จะมีที่ชาร์จแบตอยู่ขนาด นะครับ 12 วัตต์นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะมีที่ชาร์จแบตอยู่ นะครับ แล้วก็สามารถเก็บของได้ก็กว้างนะครับ ดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับพวกแก้วเยตินะครับ แก้วใหญ่เนี่ยวางได้สบายเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ครับเกียร์นะครับ ตัวเกียร์เนี่ยก็ต้องอธิบายนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์แบบ CVTi เนาะ ก็เป็นเกียร์ 7 สปีดนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกียร์เนี่ยนะครับ ฟังก์ชันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มี P คือเกียร์จอดเนาะ เกียร์ R เกียร์ถอย เกียร์ N เกียร์ว่าง เกียร์ D นะครับ ส่วนเกียร์ M คืออะไร เมื่อเราโยกเป็นเกียร์ D ก็คือว่าดึงลงมาตรงๆเนี่ยนะครับ ทุกครั้งเวลาเราเปลี่ยนเกียร์นะครับ ที่คอเกียร์ตัวนี้จะมีที่บีบอยู่นะครับ เวลาเราเปลี่ยนเกียร์จากเกียร์ P ไปเกียร์อย่างอื่นเนี่ยนะครับ ต้องเหยียบเบรกแล้วกดตัวนี้ทุกครั้งนะครับ เป็นระบบ safety ของทางโตโยต้าไม่งั้นเราจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับผม พอเราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นเกียร์ R นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยจะมีจอขึ้นนะครับนะเปลี่ยนให้ดูนะ บีบแล้วเหยียบเบรกนะครับ ปึ๊บเกียร์ R นะครับ จอแสดงผลนะครับ จะแสดง การถอยหลังเป็นภาพออกมาเลยพร้อมเส้นด้วยนะครับ ดีมากๆนะครับ ถัดมานะครับเกียร์ N คือเกียร์ว่างนั่นแหละครับ ดึงลงมาอีกครับเกียร์ D นะครับนี่คือเกียร์ขับปกติแล้ว แต่เมื่อเราต้องการไปเกียร์ M เกียร์ M คือเกียร์ manual นั่นเอง เราสามารถที่จะเล่นเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับ โดยการที่จากดึงลงมาตรงนะครับตบไปทางขวา นะครับ ไฟก็จะไปติดที่เกียร์ M เห็นไหมครับ แล้วก็สามารถที่จะโยกขึ้นโยกลงนะครับ ปรับ เกียร์ได้นะครับ เป็นเกียร์ 1 2 3 4 5 6 7 ตามความเร็วเรานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ จอแสดงผลที่จอ MID เนี่ยก็จะแสดงผลเกียร์ให้เราด้วยนะครับไหนให้ดูนะ เห็นไหมครับจอ MID นะครับจะมีตัว M อยู่เห็นไหมครับพอเราตบไปเกียร์ D นะครับเห็นไหมฮะมันก็จะเปลี่ยนเป็น D ตบไปทางขวาเกียร์ M ครับ ก็จะเป็น M เห็นไหม นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการเขาเรียกว่าเตือนการใช้งานผ่านจอ MID ด้วยนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้คือปุ่มอะไรนะครับ ปุ่ม TRC นั่นเองนะครับ เพื่อกดเพื่อปิดของมันนะครับ ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถนะครับ ระบบจะ on การทำงานตลอด ระบบ TRC มีประโยชน์ยังไงนะครับ ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ ขณะเราเหมือนกับว่าเราขับรถ ลุยฝนนะครับ ลุยแอ่งน้ำอย่างเงี้ยครับ บางทีมีการล้อหมุนฟรีเกิดขึ้น ตัว TRC เนี่ยถ้าเปิดอยู่นะครับ มันจะไปเขาเรียกว่าเบรกล้อที่มันกำลังจะหมุนฟรี เพื่อไม่ให้ล้อเนี่ยเสียหลักนะครับ หรือว่าท้ายปัดนั่นเองนะครับผม ซึ่งปุ่มตัวนี้กดเพื่อปิด ปิดทำไมอ่ะ ปิดเพื่อเวลาเราไปติดหล่ม เราต้องการให้ล้อมันตะกุยนะครับ ซึ่งถ้าเราเปิดอยู่เนี่ยรถล้อนั้นมันจะเบรกนะครับ กดเพื่อปิดมันเพื่อให้ล้อมันตะกุยนะครับ จำไว้นะ กดเพื่อปิดนะครับ แต่ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถ ระบบ TRC นี้จะ on กลับมาใช้งานตลอดนะครับผมอ่ะต่อมาตัวนี้บ้าง ตัวนี้คืออะไรนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวเขาเรียกว่าตัวเปลี่ยนเกียร์นะครับ จากเกียร์จอด สมมติว่าเราอยู่เกียร์ P นะครับ เราจอดรถอยู่นะครับ จอดรถขวางเขาเอาง่ายๆเถอะนะครับ ในห้าง เรานะครับ แค่ปลดสลักนะครับ ที่อยู่ในกุญแจตัวนี้ นะครับ ที่มีสลักอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ปลดออกมานะครับ แล้วก็เอาไปเสียบในนี้ แล้วกดออกไปนิดนึง เพื่อที่จะดึงจากเกียร์ P ลงมาที่เกียร์ N เพื่อให้เข็นได้ง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวบักทำให้ดูนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ นี่ครับ เมื่อเราถอดมาแล้วจะมีตัวนี้ออกมานะครับ เป็นสลักตัวนี้ ก็สลักตัวนี้นะครับ ไปเสียบนะครับ ที่ตรงนี้ แล้วก็ใช้มือขวาของเรานะครับ ดึงนะครับ ตัวเกียร์ลงมานะครับ เป็นที่เกียร์ N นะครับ เพื่อจะให้รถเข็นได้นั่นเองนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับผม ครับ มาดูแอร์ของเจ้าตัว Corolla Cross Sport ตัวนี้สักนิดหนึ่งนะครับ แอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแอร์แบบเขาเรียกว่า อัตโนมัติแล้ว แล้วก็การแสดงผลเป็นแบบ auto ด้วยนะครับ ดีไซน์ก็ทันสมัยด้วยนะครับ ซึ่งแอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ทั้งรุ่นตัวท็อปหรือว่ารุ่นตัวเริ่มต้นนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ จะปรับเรื่องของความแรงลม นะครับ ด้านขวานะครับ จะปรับเรื่องของอุณหภูมินะครับ ตัวนี้นะครับสองปุ่มนี้ก็คือเราอยากให้ไฟติดตลอดนะครับ คือตัวคอมเพรสเซอร์แล้วก็ตัวปิดไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามาในตัวรถนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็คือแอร์หลังนั่นเองนะครับ คือบางทีเนี่ยไม่มีคนนั่งหลังแต่แอร์หลังเปิดอยู่นะครับเราก็สามารถจะกดเพื่อไม่ให้แอร์หลังเนี่ยติดหรือว่ามีลมไปออกได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นระบบประหยัดแอร์นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนที่ทางออกของลมนะครับเห็นไหมฮะปรากฏจะมี การเปลี่ยนของลูกศรนะครับละลายฝ้าหน้าละลายฝ้าหลัง ส่วนนี้ปิดแอร์นะครับผม ส่วน auto ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะบอกว่า auto เพื่ออะไรบางทีเนี่ยเราขึ้นรถมานะครับ ไม่อยากจะปรับอุณหภูมินะครับ เรากดปุ่ม auto ได้เลยครับ เซ็นเซอร์ของตัวแอร์เนี่ยจะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็จะทั้งความแรงลมและอุณหภูมิเนี่ยจะปรับให้อัตโนมัติเลยนะครับ โอเคนะครับ ไปดูเรื่องอื่นต่อครับ
ก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เบรกมือของเจ้าตัว Corolla Cross นะครับ ทุกรุ่น อยู่ที่เท้าซ้ายของเรานะครับเหยียบลงไปแบบนี้ครับ เพื่อทำการเบรก นี่ครับ อันนี้คือเบรกมือใช้งานแล้วนะครับ เพื่อปลดเบรกมือทำยังไง เหยียบลงไปครับนิดนึงครับ แล้วก็ปล่อยมันขึ้นมา แค่นี้เองครับง่ายๆนะครับ การใช้งานของเบรกมือนะครับ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่เท้าเรานะครับ
มาดูวิทยุกันบ้างนะครับ วิทยุนะครับ ก็เป็นวิทยุขนาดจอ 9 นิ้วนะที่บอกไปนะครับ ก็มีทั้ง MP3 นะครับ FM AM นะครับ เล่นบลูทูธได้ เชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับ แล้วก็มีระบบ T-Connect Telematics ด้วยนะครับ แน่นอนว่ามี GPS เพื่อติดตามรถด้วยครับ จะบอกว่าเป็นรถที่ ไม่ต้องกลัวหายเลยนะครับ ถ้าเราลงทะเบียนระบบ T-Connect แล้ว ซึ่งการลงทะเบียน T-Connect เนี่ยไม่ยากเลยครับ แค่โหลด แอปพลิเคชัน T-Connect Telematics เข้ามา แล้วใส่เลขตัวถังเข้าไปนะครับ แค่นั้นเองครับ ก็จะเชื่อมต่อกับรถแล้ว ง่ายมากๆนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ รายละเอียดนะครับมาให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะมีรีวิวในส่วนตัวในตัววิทยุแล้วนะครับ ก็แอปต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นจอแสดงผลการใช้งานพวกวิทยุนะครับ เพลงต่างๆ แอปต่างๆนะครับ ฟังก์ชันนะครับจะมีอยู่ในนี้นะครับ กดที่ตัวนี้นะครับ มีบลูทูธวิทยุเห็นไหมครับ VR การสั่งด้วยเสียง Android Auto นะครับ Smart TV Link นะครับ USB โทรศัพท์ iPod มีหมดเลย นะครับ การตั้งค่าต่างๆส่วนของตัวจอนะครับ อยู่ในการตั้งค่าตัวนี้ นะครับ การตั้งค่าเวลาต่างๆนะครับ การตั้งค่าการใช้งานนะครับบลูทูธเครื่องเสียงต่างๆ ตั้งในนี้หมดเลย นะครับ จอตัวนี้สามารถที่จะปิดได้ ปิดยังไงนะครับใส่ลงมาครับปึ๊บ ปิดเลยครับ แค่นั้นเองนะครับ เปิดก็คือกด reverse ตัวนี้ก็ได้ครับ หรือว่ากด home ก็ได้ นะครับ ปิดเครื่องคือเสียงไม่ออกนะครับ แต่ถ้าปิดจอเฉยๆ เสียงออกครับ แต่จอดับนะครับผม ง่ายๆแค่นี้เอง นะครับ โอเคนะครับ ก็กระจกนะครับ ก็เป็นกระจกแบบ ธรรมดา <laughs> นะครับ ไม่ใช่แบบรถแสง โอเค ก็เขาเรียกว่าเพียงพอแล้ว เพราะว่ารถเราสูงแล้วเนาะ รถอะไรจะมาแทงตาเราเนี่ยเขาบอกแล้วว่าต้องเป็น10ล้อเท่านั้นนะครับ ที่สูงกว่าเรา นะครับ ตัวนี้ก็จะมีกระจกพร้อมไฟสองหน้านะครับ โอเคนะครับ ซึ่งหลังคาก็เป็นภายในดำนะครับ ก็จะบอกว่า ดีมากๆนะครับทำความสะอาดง่ายมากๆนะครับ นั่งสบายมากๆด้วยนะครับ ตัวนี้ กว้างนะครับ
มาเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ ก่อนเข้าด้านหลังกันนะครับ ก็มาดูด้านข้างกันก่อนนะครับนี่เป็นภายในดำเหมือนกันเนาะนะครับ มีช่องวางแก้วด้วยนะครับเบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับ ซึ่งเบาะตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะพับเก็บลงมาได้นะครับ จะมีตรงนี้นะครับ แค่ดึงขึ้นมาเฉยแล้วก็ดึง นี่ครับ ง่ายมากๆ พับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางของนะครับ พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โอเค ยกขึ้นมาครับ แล้วก็ยกนิดนึงนะครับเข้าที่เดิมแล้วนะครับ ตัวนี้มีที่พักแขนด้วยนะครับ ที่พักแขนตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็ แค่ดึงลงมานะครับ สามารถวางแก้วเพิ่มได้อีก 2ที่ กี่ใบแล้วเนี่ยนะครับ ที่วางแก้วเยอะมากๆเลยนะครับ น่าจะมาสัก1 2 3 4ที่พักแขนตัวนี้ก็4แก้วนะครับด้านหน้ามี6 7นะครับ5 6แล้วครับ ด้านข้างอีกประมาณ8ใบเลยนะครับ ตัวนี้ ไปดูด้านในกันครับ ด้านในตัวนี้นะครับ ก็ จะมาพร้อมกับแอร์หลังด้วย จะบอกว่าเฟี้ยวมากๆครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยก็มีแอร์หลังมาให้แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยว่าด้านหลังเนี่ยแอร์จะไม่ถึงนะครับ ก็มีแอร์หลังมาให้ด้วย พร้อมกับเนี่ยครับ ที่ชาร์จ 1.2 แอมป์ 2.1 แอมป์ ขอโทษครับ 2 ช่อง กับด้านหน้าเราตรงนี้นะครับ มองไม่ค่อยเห็นเลย แต่มีที่ชาร์จอยู่นะ นะครับ มันค่อนข้างมืดนะครับ ตรงนี้ขอโทษทีนะครับ แต่มีที่ชาร์จแบตด้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยจะบอกว่านั่งสบายพอๆกับด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็ที่พักแขนเนี่ยช่วยเราเนี่ยนั่งสบายมากขึ้นนะครับ นี่นะครับบักซูมลงนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับมาพูดถึงระบบความปลอดภัยของเขานิดนึงแล้วกันนะครับ Airbag ในส่วนตัว ถุงลมนิรภัยนะครับ ก็มีทั้งหมด7ลูกนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่มี แต่ปักไม่อยากให้ใช้นะครับผม นะมีตรงไหนบ้างนะครับ ด้านหน้า2ม่าน2นะครับ ที่หัวเข่านะฝั่งคนขับเป็น5นะครับ ม่านด้านข้างตรงนี้อีกฝั่งละ2นะครับ เป็น7ลูก นะครับผม ระบบความปลอดภัยอย่างอื่นนะครับ มีอะไรอีกนะครับ ระบบ ABS นะครับ ป้องกันล้อล็อกนะครับ ระบบเสริมแรงเบรก BA นะครับ ช่วยให้การเบรกของเราเนี่ยระยะสั้นขึ้น ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะครับ เวลาเราบรรทุกของหรือว่า มีน้ำหนักถ่วงไปที่ด้านล้อใดล้อหนึ่งเนี่ยแล้วเราเบรกเนี่ย มันจะ เรียกว่าทำงานได้ดีแล้วแม่นยำมากขึ้นนะครับ ระบบ HAC ครับ ระบบขึ้นทางลาดชันนะครับ จะหน่วงให้เราประมาณสัก2วินะครับ 2-3 วิ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสลับขาไปแตะคันเร่งได้นะครับ ระบบ TRC ไปแล้วเนอะระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ ก็จะบอกว่า เพียบเลยนะครับอ๋อมีระบบการทรงตัว VSC ด้วยนะครับ เวลาเข้าโค้งเนี่ย แล้วเราบางทีเราจะหลุดโค้งนะครับ ก็จะมีระบบ VSC นะครับ ตรวจจับนะครับ ให้เราเนี่ยไม่หลุดโค้งด้วย โอ้ แล้วก็ที่สำคัญคือโครงสร้างนิรภัย GOA นั่นเองนะครับ ช่วยให้เรานะครับปลอดภัยเมื่อเรานั่งรถคันนี้นะครับ หรือว่ารถ Toyota ทุกรุ่นเลยนะครับ เพราะว่าเรามีระบบพวกนี้เนี่ยเข้ามาใส่ให้ทุกรุ่นเลยนะครับผม ก็เจ้าตัวนะครับ ก็บอกว่าชอบมากๆนะสำหรับตัว Corolla Cross นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนิดนึงดีกว่านะครับ ว่ากว้างแค่ไหนเนาะ ครับตอนนี้ก็มาอยู่ท้ายรถของ Toyota Cross ตัวเบนซินแล้วนะครับ เปิดนะครับ เปิดขึ้นมา
อันนี้เปิดง่ายมากนะครับแค่มีกุญแจที่ตัวหรือว่าปลดล็อกรถนะครับ เปิดมาแล้วก็จะบอกว่ากว้างมากๆเลยนะครับตัวนี้ เก็บของได้เพราะว่าน่าจะมีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เนี่ยสัก3ใบได้เลยนะครับวางแนวตั้งอย่างนี้นะครับผม มาพร้อมกับตัวนี้ครับที่ปิดนะครับป้องกันนะครับเขาเรียกว่าความเป็นส่วนตัวเราบางทีระวังของมีค่าไว้นะครับไม่ต้องการให้ใครมองเข้ามาในรถและเห็นเนี่ยเราก็สามารถปิดตัวนี้ได้ ซึ่งตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะถอดได้ถอดไม่ยากเลยครับ แค่เราดึงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับของเจ้าตัวรถเนี่ยนะครับก็จะถอดได้แล้วนี่ครับเห็นไหมดึงมันจะดึงนะครับดึงออกปุ๊บนะครับถอดได้แล้ว นี่ง่ายๆแค่นี้เอง นะครับ ง่ายมากๆนะครับ ปิดนะครับ จะมีลูกค้าถามว่าถ้าติดระบบเตะได้ไหมนะครับเพราะว่ารุ่นเริ่มต้นของเราเนี่ยนะครับไม่มีระบบเตะติดได้ครับนะครับติดได้นะครับ เป็น accessory เนาะ ก็จะบอกว่า Corolla Cross รุ่นเบนซินเนี่ยนะครับขายดีมากๆนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัว Corolla Cross เบนซินนะครับราคาอยู่ที่ 989,000 บาทนะครับซึ่งสีที่ปลั๊กพามาดูวันนี้คือสี Ceratite Grey นะครับสี Ceratite Grey ก็เป็นสีที่ได้รับความนิยมมากแล้วก็เป็นสีเปิดตัวของเขาด้วย นะครับผม โอเคครับเป็นไงบ้างครับนี่ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปักด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวรถรุ่นอื่นอีกนะครับเพราะช่วงนี้ก็โควิดเนาะ รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับไปเดินทางไปเที่ยวไหนก็เดินทางปลอดภัยเช่นกันนะครับแล้วก็ ถ้าเราเกิดบางทีฉุกละหุกไม่สบายขึ้นมาจริงๆก็ขอให้ หายเร็วๆนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเป็นใจปักด้วยเนาะสอบถามโปรโมชั่นเข้ามาได้เลยนะครับกับเจ้าตัว Corolla Cross นะครับหรือว่ารุ่นอื่นๆของ Toyota ก็จำหน่ายเหมือนกันนะครับรับต่อประกันแล้วก็ขายรถมือสองด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัว Corolla Cross นะครับรุ่น 1.8 Sport ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 989,000 บาทโอเคครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ